โอ้ครับ ขอบคุณครับ หมดรอบในช่วงนี้ สมัยครับส่งมอบความสุขในรูปแบบของลำวงกับพี่กับน้องในช่วงนี้เรียนเชิญทุกท่านทุกทีมงานครับท่านใดที่อยากจะร่วมสนุกสนานด้วยกันครับสาวรำวงของเราชอบคนไหนรักคนไหนก็ซีเอาซีเอาเลยนะจ๊ะ <laughs> รูปได้คำได้ครับเอาไม้แหย่รูก็ได้นะ <laughs> นะครับโอ้ยมือนี้ เชิญเลยพี่น้องเด้อ
เอาฟังสื่อฟังเสียงดีจะเป็นน้องเด้อได้ยินสื่อยินเสียงเจ้าของครับโคศกนมรูปรออาลาขึ้นมาเลยพี่น้อง
ครับ ครับผมเรียนเชิญครับรอบเหมาในช่วงนี้หรือว่าจะเป็นช่วงพิธีเปิดเลย
ตอนนี้อยากได้แห้งอะไรก็คือพัดลมครับจากสองตัวนี้นะ
ท่าน ครับผม
อะไร
ครับท่านประธานเปิดเลยไหมครับหรือ พร้อมเปิดเลยใช่ไหมฮะ บอกเอาเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญท่านประธาน นะครับพิธีเปิด หรือยังไงฮะถ้าว่าเปิดฝ่ายสีเงาต่อใส่ได้ เอาผมเรียนเชิญครับเรียนเชิญนะฮะเรียนเชิญครับ เรียนเชิญนะฮะอยู่ใส่ล่ะเห็นอยู่ เรียนเชิญครับเรียนเชิญบนเวทีครับท่านประธานในพิธี ครับเรียนเชิญครับคุณพ่อครับ
1 2 3 4ครับก็ ขอเชิญกันเด้อ แม่งอดบัว <laughs> แม่งที่ให้ ครับก็ขอการนมัสการพระคุณเจ้า ก็จะเป็นพระผู้ใหญ่เพิ่นเป็นผู้ กาสีได้ ขอกราบเรียนเชิญ เจ้าหน้าที่แล้วก็ฝ่ายปกครองเฮาผู้ใหญ่บ้าน บ่ว่าจะเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงหวาง แล้วก็
ขอบพระคุณทุกท่านทุกทีมงานแล้วกันครับในช่วงนี้เอาอยู่ใสสาวแหล่พ้นท่านขอเสียงเนี่ย โอ้ยอยากเห็นของมันแหล่นี่น้องสีซ้ำใดเนาะ
โอ้ยมีแต่พลรอได้ผู้ใหญ่บ้านได้ล่ะเบิ่งเด้อผู้ใหญ่บ้านบ้านนี้มีแต่พลรอเด้อผู้ซอยคือกันโอ้ยท่านเป็นนายกเห็นนายกอยู่ผู้งาม <laughs> โอ้ขอพัดลมเนี่ยขอจังไหนให้ขอกราบเรียนเชิญครับบนเวทีนางอินทร์อุทัยพรหมสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลหมู่19 ขอกราบเรียนเชิญท่านรอง ตุ๋มครับแสนอินครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงหวางขอกราบเรียนเชิญครับ แล้วก็รองวิชัยรามจันทร์นะครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงหวางเลขานิสาชนเพชรสวัสดิ์ นะครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงหวางปัญญาสิริจำปาแดงครับ ขอเสียงตบมือหน่อยครับ ขอบคุณ ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านร้อยตำรวจตรีประยูรศรีมืด รองสารวัตรปราบปรามสภ.ครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ ครับลำดับต่อไปก็จะมอบ
รองวิชัยรามจันทร์แล้วก็เลขานิสาชนนะคะ เป็นทีมผู้บริหารของเชียงหวางเรากับเป็นทีมใหม่ที่เป็นตัวแทนของท่านสส พ่อนายกกับสิซ้ำพ่อสสนั่นแหละเนาะ มื้อนี้ก็ขอขันรายการจักหน่อยนะคะพี่น้องก็เนื่องจากว่าถ้าบ่เปิดก็คือจะบ่แล้ว แล้วที่นี่ เชิญนายกเปิดกับเชิญกลางวันก็ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่าท่านสสเพิ่นถนัดเปิดกลางคืนค่ะ วันนี้ก็ต้อง
นายกบ้านห้องคือผู้งามครับเนี่ย
โอ้ยบ่ธรรมดาเนี่ย
แม่ตำบลเชียงหวางนี่บ่แม่นธรรมดา เห็นหลายบ้านด้วยหรอกแต่ของผู้งามปานนี้
เราเป็นพี่น้องกันกับสสลังตุลาพจน์คนบ้านเฮาเด่น
สมพ่อสมพ่อ